พี่ดูเพื่อนเราดิเพื่อนโคตรหลุดอ่ะ เออ
เอาดีๆเออพวกมันจริงๆไง
พวกมันพี่ ผมมียากันพี่
มาจริงๆด้วยไอ้เหี้ย ไหนวะที่เบิกอ่ะ ไอ้ที่นี่ใครวะเนี่ย
เบิกรถตรงไหนอ่ะอาติผมเอง มันปลดมือผมมันชุบผมแล้วผมก็หนี
เอาแล้วมันปลดมือไม่ได้อะไอสัตว์คุยเหอะไอ้เหี้ย
มันชุบผมแล้วมันก็ปลดมือผม
มันมีที่เบิกด้วยเหรอ
เฮ้ยเรากระจายก่อนเร็วกระจายกระจายแถวนินจา กระจาย
ฮาโตริแยกล่าง มาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเฮ้ยว่าขับเทล่ามาแล้วพี่ติผมเจอกันในน้ำนะพี่ ว่ายน้ำก่อนเลย พี่มีอาการมันอะ ผมแบ่งได้นะผมแบ่งได้พี่มาเอาชัวร์พี่ตี มีสองคู่นะ
เร็วเร็ว
เอ้ยไปนึงมานึง โลกดิพี่
กูไม่ได้โลกไอสัตว์โลกเหี้ยอะไร ไอ้เจ๊กูบอกใช้วิชานินจานินจาเหี้ยเดินข้างกันอย่างนี้เลยสัตว์
ไม่ไหว
เชิญมาเชิญมาลบ ไม่มามาไปแล้ว
ไม่สเตเดียมพวกมันอยู่เยอะนะพี่
และไอ้เหี้ยตะกี้อะกระลาดหลอกไอ้สัตว์ เจ๊เราโดนอุ้มกันดีกว่าวะน้องกูว่านะ
ไม่ได้พี่เราต้องเอาตัวรอดสุดชีวิต TC พี่ตีเราต้องวิ่งไปที่เบิกหน้า TC เก่าพี่
มาเจ๊มาลบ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  นี่ลบนี่ลบนี่
ประมาณ20เคสพี่
20เคสคุยเลยอย่ามั่วไอ้สัตว์กูนับได้10เองไอ้สัตว์
10เคส ที่เรา
ไปเลย
ที่เราจะน่ะ สลายโตพี่
ดวงชะตาทำให้เราได้ ว้ายกลัวกลัวกลัว
เป็นรถหมอเมื่อกี้
กลัว
เฮียไข่มานะเฮียหลุดจัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราหับมาเจออีกแล้ว
เรามาเรือ
เราไปเบิกนี่นะไอ้หน้าดีซีอ่ะ
ถ้าเกิดมีถ้ามันมาปุ๊บโดดลงน้ำเลยเพราะซีซีมันมีน้ำให้ดำอยู่
โอเค
มียากันด้วย
แล้วถ้ามันมาอีกอะมันแบบพุยบอกเฮ้ยเจออีกอะ
เลยผมว่าเอาพี่มาผมว่าแม่งเจอ
เรากูอ่ะอุ้มกูเลย3คนเนี่ยไอ้สัตว์
ผมว่าแม่งเจอ 100% พี่
ผมก็ต้องฝืนก่อนอ่ะฝืนสู้ก่อน
ผมว่ามันจะขับแบบฟอร์มอะฟอร์มขับมาแล้วก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดู
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
จริงพี่
ไปทำอะไรมาอาหาร ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
ฮะ เอ้า
ทำไมมาโดนอ่ะ
ก็อาตีช่วยผมไงผมไปกับอาตีไง
เอาเหรอเอาเหรอเอ้าแต่อ๋อแต่มัน
ที่ผมขึ้นรถอาตีอะ
อ๋อนึกว่าร้อนไอ้สัตว์
เราขึ้นสะพานไม่ได้พี่ตี
และอาตีก็ซ่อมรถแล้วหนีผมไป
เออ
แล้วผมก็โดนล็อกมือ
มันต้องเอาตัวรอดก่อนว่าดึงความสนใจไง
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมันทำยังไงนะมันทำยังไงนะ
ไม่ผมก็โดดขึ้นดาดฟ้าใช่ปะ
เออ
แบบปีนบันไดขึ้นดาดฟ้าผมก็โดดลงมาตาย
ใช่เหรอปีนได้ด้วยเหรอ
ใช่
แล้วมันทำไงมันก็จะแบบอุ้มไม่ได้เลยใช่ปะ
มันใช่มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้มันล็อกมือแล้วมันก็ชุบผมใช่ปะแล้วมันก็ปลดล็อกมือผม
เออ เออ
แล้วผมก็ยิงมันสองคน แล้วผมก็วิ่งหนี ผม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่อย่างโง่อ่ะไอ้สัตว์
ปีนกำแพงหนี จริงจริง
ไอ้บ้านเทเลเนี่ยเบิกได้ป่าวเบิกรถได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยไม่อย่างโง่อ่ะ ไม่ได้มึงอย่าบ้าหน่อยเลย
โอ้ยเดี๋ยวตายไปน่ะ
ไม่ได้
ผมก็ไม่คิดว่าจะมาเจออาติที่นี่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยฮาจัดไอ้สัตว์พล็อตเรื่องโคตรฮาไอ้เหี้ย
จริงจริง จริงจริงหาจริง
พล็อตเรื่องฮาจริงไอ้เหี้ย เว้ย แม่งปลดให้ด้วยไอ้สัตว์ เว้ย
พี่
หลุด
และเลเวลล่างเลเวลล่างเราโดนเนี่ยมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่เลเวลล่าง
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
เราไปหลุดเหรอ
สันนิษฐานของมันก็แม่นไงมันอาจจะเป็นหมอดูหมอบีสื่อจิตวิญญาณก็ได้เหรอไอ้เหี้ย
จัด
ไอ้เหี้ยพล็อตเรื่องอย่างโง่อะไอ้สัตว์อย่างฮาพล็อตเรื่องอะ
ไม่เป็นไร เรา
พล็อตเรื่องฮาจริงนะเว้ย กูขำกากเลยสัตว์
มาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน
ที่เหลือเหลือแค่สู้ตำรวจนะเว้ย แล้ววันนี้ทั้งวันอะทั้งวันของเราอะเปิดอาหาคิดไม่ได้แล้วนะ ไม่บอกให้
ใช่ มันก็เปิดไม่ได้เหมือนกันเลย
ใช่หรอ
ใช่มัน ก็มันเปิดตรง stadium ไงตอนตี 2เลยพี่
เหรอ
เราเปิดก่อนปุ๊บแล้วมันก็เปิดอีกทีนึงไง
แล้วมันหมดหรือยัง
มันได้แค่ลูกเดียวพี่ เพราะมันไม่ใช่เจ็ดเทพ
อ๋อไม่ได้ อ๋อโอเค
เราสองลูก โอ้ยวันนี้หลายช็อตจัดเลยนะถ้ามีฮาคีแม่งโดนแล้วจริง
จริงโอ้โหทุกไฟเลยทุกไฟเลย
หลายช็อตแล้ว เป็นไรพี่
ไอ้ไฟ ไอ้ตรงที่ได้ฮาคิตรงไอ้อู่ลุงไก่อะไอ้เหี้ยนั้นอะคุยหวานเจี๊ยบ
ไม่ตามหลักแล้วผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ต่อนะ
ใช้ไม่ได้ไม่ให้ใช้ก็
เพราะว่ามันยกเลิก
มัน cooldown 1
ไม่ให้ใช้
เคสไง
ชั่วโมงพี่แต่มันใช้ได้เออแม่งบอกผมว่า
มันยกเลิกเคสไง
เขาไม่ให้ใช้ก็ไม่ให้ใช้
พรุ่งนี้แม่งโดนเราแค่นั้นแหละหลังเที่ยงคืนอะฮาคีมา ตอนนี้มีปั๊มมันแล้ว
วิ่งกันโคตรไกลอ่ะโคตรนานอ่ะ เสียงก็แหบไอ้สัตว์
มาแล้วเสียงรถเสียงรถ
เจอ ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอ
ประจนภัยสุดยอด
เหนื่อย เฮีย
ไป
ข้างนอกอ่ะได้พี่
มาแล้วสามคนมาแล้ว
สวยสวยสวย
เยอะมาก ไม่ได้ไงมีลากเยอะมาก
ไม่โดนเนี่ยลุงไม่โดนหนีได้หนีมาได้เพราะเรื่องโคตรฮาเดี๋ยวไว้ค่อยเล่า รอดมาสามคน
อยู่สนามบินล่างหมดเลย
มาแล้ว
แต่ไม่รับหมดเลยแล้วเราทำไง
รู้แล้ว
กระสุนกูไม่มี
แฟรงกี้เนี่ย
เมื่อกี้แคท
เดี๋ยวไอ้
สุนติหมดเหรอหรืออะไร
เฮ้ยข้างหน้ามีฮะ
หนีไปทางไหนอะ
ไปนู่นแล้ว
ไปเติมกระสุน
เลเบลอ่ะเลเบลใกล้เลเบลเลย
ผมนับเพิ่มแล้วครับประมาณตอนนี้ผมนับได้15 16
11แฟง11แฟงกี้พี่ตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่15 16เคสไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าเยอะ
ใช่ผมไล่จดเช็คอยู่
ตราบใดที่เคสยังอยู่มันยังไม่มาแน่ๆผมมั่นใจอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่าให้ฟังดิติมึงเล่าให้ฟังดิ
ฮะ ไม่ว่าอะไรเล่าพล็อตเรื่องเหรอของว่าเหรอ
ที่มึงหนีไม่ได้อ่ะ
ไอ้ว่านี่ว่ากระหารไปด้วยกันแล้วหารโดนล็อกมืออยู่มันทำอะไรไม่ได้ตัวฟรีใช่ไหม ว่าก็ไปอยู่ในซอกกูมันก็ตามมาได้มันก็ยิง อัวก็แบบพยายามซ่อมรถแล้วก็อัวก็หนีไม่ได้โดยทิ้งหารไว้ และหารมันก็ไม่รู้จะทำไงมันก็เลย ขึ้นไปข้างบนตึกแล้วมันก็โดดลงมาให้ตัวเองไงนี่ให้ตัวเองตาย พอตัวเองตายปุ๊บมันก็ไปชุบอาหารขึ้นมา ชุบไม่พอ มันอุ้มไม่ได้อะถ้าโดนล็อกแล้วอะ
นี่อยู่ในวอลมึงไปหาอยู่จุดก่อนเว้ยแล้วมึงรอเพื่อน reset ออกจากตู้ให้หมด
แล้วทีนี้
ตรงอ่ะมัน
โอเคเอาต่อเลย
ต่อ
ก็คือถ้ามันไม่เจอเรามันมีสิทธิ์สูงมากพี่ที่มันจะบิน
มันได้กำไรแล้วมันบิน
ใช่มันได้กำไร
ได้กำไร
แต่ถ้าเรายังอยู่ต่ออย่างเงี้ยแล้วเราอยู่บ้านอ่ะมันมาจิ้มเซตนั้นเสร็จมันมาจิ้มต่อมันปั๊มแต้มอยู่แล้ว
เราไม่ได้อยู่บ้านนี่เราไม่ได้อยู่บ้านกันตลอดเวลาอยู่แล้วแค่มันคุยที่บ้านเฉย
ในน้ำเลยไปงมน้ำปะการังเลย
แล้วอ้วนหนีใช่ไหมลงอ้วนหนีไปแล้วแล้วหารโดนไงหารโดนล็อกมือแล้วมันอุ้มไม่ได้มันก็เลยเอาหารมาชุบ ปุ๊บแล้วมันชุบไม่พอด้วยมันก็ปลดข้อมือให้เพื่อที่จะอุ้มพอปลดข้อมือปุ๊บอาหารก็ยิงมันร่วมสองคนแล้วก็โดดหนีไป
โดดหนีนะน้ำเหรอ
หนีไม่รู้อาหารอ่ะหนีในน้ำมาแล้วก็มาเจอกับอัวมันไม่แล้วอัวก็หนีกันไปไอ้เจ๊ไม่อัวหนีมาแล้วหนีมาคนเดียวหนีปุ๊บแล้วเจอหมอบอกแล้วไอ้หมอมาทำเหี้ยอะไรวะก็ไปขอหมอมาหมอมาชุบไอ้เหี้ยเจ็ดไอ้เหี้ยเจ็ดดำน้ำตายอยู่ข้างล่าง ชุบเจอเจ็ดว่ายน้ำไปเอ๊ะทำไมเรามีสามคนวะไอ้เหี้ยหานว่ายมาข้างๆ เว้ย ไอ้เหี้ยพล็อตเรื่องอย่างเหี้ยแล้วก็วิ่งกันมานะพอวิ่งกันมาปุ๊บมาจะมาเจอกระลาดเจอกระลาดหลอกกระลาดลงไอ้หนามบินอะเจอหลอกแม่งเบิกรถไม่ได้เบิกรถไม่ได้ไม่พอเจอดับเบิลเฮดอีกไอ้สัตว์เลยใช้วิชานินจาใช้วิชานินจาแยกย้ายไปคนละทางพอแยกย้ายไปคนละทางแล้วนะวิ่งกันมาวิ่งกันไปวิ่งกันมามาเจอกันอีก3 คน ที่ทีซีมาเจอกันที่ทีซี3 คนอีกแล้วก็เบิกรถออกมาเนี่ย โอ้ลุง
พล็อตเรื่องมันฮามากครับ
พล็อตเรื่องโคตรฮา
ทิ้งเพื่อนก่อนเพื่อนจะทิ้งเราใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
กูอ่ะจริงๆอ่ะกูต้องเป็นอยู่ในศพกับมันด้วยนะไอ้เหี้ยแต่มันปิดกูไม่ได้ตีหัวกระบาลกูไม่แตกไอ้เหี้ยหัวแข็งจัดอ่ะ เลยกูไปเป็นศพมองเน่งอยู่กับเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ที่หาคือผมมียากันไง มียากันผมลุกได้มันยิงผมไม่ได้
ครับ
จะลงน้ำใช่ปะ
แล้วผมก็หนี
จะไปขุดเกาะครับไปเกาะจะเอารถข้ามไปเกาะด้วย
พล็อตเรื่อง
พี่แบ๊กเอาเคสไปได้ปะ
อะไรนะ
เพราะว่าเคสเนี้ยหลังพวกมันแล้วถ้าพวกมันมาพวกมันจะตามจากเคสไง
ตอนนี้อยู่กับมาติน
ไม่มึงอุ้มไปเลยมึงอุ้มไปเลยเสี่ยงไปเลยหนึ่งแรกหนึ่งไปเลยมึงไหว มึงน้ำไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย
อุ้มในน้ำมีหน้ากากดำน้ำเปล่า
ผมจะฝากอันนี้ผมจะฝากพี่แบ๊กนี่ไงจะให้พี่แบ๊กไปดำน้ำให้เนี่ย
ไม่มึงมีหน้ากากปะล่ะ ไอ้มีหน้ากาก5 อันอ่ะ
พี่มี2
อันไปเลย
ตอนนี้
ใครเนี่ยบ้านโทนี่สตาร์กอ่ะ
ไม่ก็เอ่ยยังอ่ะไม่เจอยังเนิร์กไม่เจอยังน้อง
ประมาณ40ป่ะพี่
40
หน้ากาก5 อันไหวหน้ากาก5 อัน
ไม่พอ2 อันไม่พอ
25 นาที
ไอ้เพื่อนเราปะ
ก็ได้มา
ที่บ้านโคอีดอ่ะ
พี่จูโฮเหรอพี่จูเอาเหรอ
ใช่ไหมพี่จูโฮพี่เอาไปเลยพี่ดำน้ำดูปะการังดูขอบทะเลด้วยนะผมแจ้งกันนะเพราะผมเสียเคสฟรีเพราะขอบทะเลดำนะ
ก็มึงว่ายไปสุดขอบโลกไงไอ้สัตว์มึงจะว่ายแบบเหี้ยเขารู้กันหมดไอ้เหี้ยว่าไม่ควรว่ายสุดขอบโลก
ไม่ใช่ผมลืมดูไงว่ายหนีมันด้วยไงเพลิน
ไม่แต่มันไม่มีตำรวจนะเนิร์กมันไม่มีตำรวจแน่ๆนะ
ตำรวจมันดำสู้มึงไม่ได้เลยมึงว่ายไปเลย
ตำรวจเหลือ6 คนตอนเนี้ย
ไม่ตำรวจมันไม่เหลืออยู่แล้วตำรวจมันโดนไอ้นี่หมดแล้วมันโดน
ต้องดำไปเลยพี่โจยังไงก็รอด
เรียกว่าอะไรวะมันโดนไอ้เนี่ย
ยังไงก็รอด
โดนลูปไปแล้วอะ
เผลอกดเบิ้ลใช้หน้ากากดำน้ำนะหมดแล้วค่อยใช้ต่อนะ
ตอนนี้มึงอย่าเพิ่งใช้อ่ะมึงลงน้ำไปก่อนแล้วค่อยใช้
ก่อนใช่ใช่
น้ำหลังบ้านนะ
ไปก่อนว่ายไปไกลเลยอ่ะ
ไปอยู่สักกลางทะเลก่อนนะแล้วก็ค่อยเริ่มดำน้ำอ่ะ ว่ายไปก่อน เพื่อไม่ให้เปลืองหน้ากาก
เราจะรอรับคนออกตู้ป่ะครับรอไหม
รอ
รอ